วันวันที่เกิดเหตุเราอยู่บนตรงบริเวณไหนครับ
อ่า อยู่บริเวณหลังปั๊มครับ อยู่หลังปั๊ม
อ๋อ
แล้วก็จะอยู่ที่ตรง ตรงที่ทิ้งขยะนะครับ เพื่อมาดูเหตุการณ์ครับเฉยๆ
อืม อืม
เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในเขตบริเวณปั๊มครับ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรได้ครับ รถปั๊มน้ำมัน แยกศาลเด็กบนวัดเกตนะครับผม
อืมอืมก็คือตรงนี้ในในเนื้อข่าวที่มียังไม่ได้การมีการแก้ไขก็คือระบุตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งมันซึ่งมันมีข้อข้อมูลที่บิดเบือน
เนี่ยครับใช่ครับ ส่วนบิดามารดาเป็นชาวสัญชาติเมียนมาครับ
อืม
ซึ่งเป็นคนงานอยู่ในปั๊มอะครับ ซึ่งเขาไม่ได้เป็นคนงาน
อืม ไม่ได้เป็นงานคนงานของเรา
ภายในปั๊ม ใช่ ใช่ครับ
ครับอืม
ส่วนที่แก้ไขแล้ว เนี่ยครับ มันก็ ลบ ลบคำว่าปั๊ม บริเวณปั๊มออกไป
อืม
ก็ไปเป็นจุดเกิดเหตุบริเวณแยกสามเด็ดเอง
อืมครับแต่ก็คือเราก็ต้องการยืนยันข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับผม
อ๋อ ในวันเกิดเหตุนะครับ บริเวณที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นจะอยู่บริเวณลานจอดรถหลังปั๊มน้ำมันนะครับ ซึ่งเขตปั๊มน้ำมันจะมีกำแพงกั้นอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่ง อ่า สถานที่เกิดเหตุจะไม่ข้องเกี่ยวกับ อ่า
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันนะครับ เพราะว่า
อ๋อ
บิดามารดาของเด็กที่เสียชีวิตก็ไม่ได้เป็นพนักงานของปั๊มน้ำมันด้วยครับ
อืมก็คืออยากชี้แจงให้คนอ่านเข้าใจว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับไม่ใช่พื้นที่ของเราครับ
อืม
วันที่วันเกิดเหตุทางสถานีก็จะมีช่างมาโรงงานด้วยครับ ซึ่งจะมีรถจอดอยู่เต็มอยู่ครับ
อืม อืมตรงบริเวณเกิดเหตุที่ที่ว่ามีการถอยถอยรถทับเด็กเนี่ยครับคือตรงไหนครับ
จะเป็นตรงนี้ครับ
ที่
ลาน รถจะหันหน้ามาด้านนี้
อาครับก็คือเขาก็ถอยบริเวณนี้เลยถอยตอนที่ถอยรถก็คืออยู่บริเวณนี้
ครับ ใช่ครับแล้วก็จะมีรถ รถของ อ่า อื่น ๆ จอดอยู่นะครับ รถของช่างของซุปเปอร์ชีฟจอด
ครับ อืมก็คือพื้นที่ตรงนี้พอจะทราบไหมครับว่าเป็นพื้นที่ของของของโรงน้ำแข็งหรืออะไรยังไง
น่าจะเป็นของโรงน้ำแข็งครับ เพราะว่าจะน่าจะเป็นที่พักคนงานครับ
อืม อ๋อที่พักคนงานนี่ก็คือของโรงน้ำแข็ง
ครับ
ครับก็คือเขตเขตของเราก็คือแค่แค่ตรงบริเวณรั้วตรงนี้
ครับผม ใช่ครับตรงกำแพงกั้นอยู่ครับ จะเป็นเขตบริเวณปั๊มที่ดูแล
อืมอา ก็คือหลังหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวออกไปก็คือเราทางปั๊มเราก็ได้รับความเสียหาย
ใช่ครับ
อืมก็คืออยากชี้แจงให้ทางผู้อ่านเข้าใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับจอดตรงไหนครับ
จอดที่นี้
อ๋อจอดมุมนี้
อ่าจอดมุมนี้แล้วก็มันถอยออกไป
ลูกอ่อนก็เตียนกอดน้องนั่นแหละ
อ๋อแต่แต่พ่อแม่เด็กนี้พักที่กับเด็กนี่พักห้อง
อ่า พักอยู่นี่พักอยู่ห้องนี้
ห้อง ห้องประตูที่มียันนี่กะครับ
ครับผม
อืม ก็เป็นเปิ้นเป็นคนงานที่ไหนทำงานที่ไหนครับ
คนงานในโรงน้ำแข็งครับ
อ๋อทำงานอยู่ในโรงน้ำแข็งนะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อบ่ได้เกี่ยวอย่างกับปั๊มเนาะครับเนาะ
เออไม่ได้เกี่ยว
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ห้องนี้ก็เป็น เดี๋ยวเนี่ย โรงงานน้ำแข็งมันจัดให้หมดอ่ะ
อ๋อก็เป็นที่อยู่ของโรงงานน้ำแข็งเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
อ๋อโอเคครับอ้ายก็อยู่ที่นี่กะครับ
ครับผม
อ๋อ
ผมก็ทำงานอยู่เนี่ยผมก็ขับรถอยู่เนี่ย
อืม ปกติละออนพ่อแม่เปิ้นอยู่ในห้องกะแล้วก็ละออนเปิ้นมาวิ่งเล่นเนี่ยเนาะ
มันบัดใจพ่อมันก็ไปทำงานมันห้าโมงป่ายแล้วไง
ครับ
ห้าโมงป่ายแล้วพ่อมันเข้าเวร
อืม
เรามันตั้งพอลูก
อืม
เรายายมันก็ลุกมาไล่
อืม
ยายมันเป็นอัมพฤกษ์
อืม
ครับผม
อ๋อก็เลยวันนั้นวันนั้นละออนวิ่งเล่นอยู่ตรงไหนครับ
ยาย วันนั้น ที่รถถอยออกไปยายก็เห็นอยู่
ครับ
ยายเอื้อน แต่ว่า ไอ้ที่คุณขับรถมันปิดกระจก
อืม
มันเหมือนมันเหมือนได้ยินเสียง
อืมก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนาะครับเนาะ
อืม เออ ก็เลย ทับไปเลยอ่ะ
อ๋อครับ